กับตัวของเรา ที่เราปฏิบัติ กระทำอยู่ในปัจจุบัน ได้ความพอใจหรือยัง ถ้ายังไม่พอใจเราก็จะได้ตรวจดูว่า จะแก้ไขตรงไหนขาดตรงไหน จะได้เป็นปัญหาจะได้สร้างสติปัญญาขึ้นมาแก้ไข การปฏิบัติระดับเราผู้เป็นฆราวาส ออกมาปฏิบัติอยู่ได้อย่างนี้ ถ้าเราพิจารณาแล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ได้โดยง่ายนัก เพราะอันเครื่องขัดขวาง ของผู้ครองเรือน ผู้ปกครองเรือน มันมีมาก สิ่งที่ผูกมัดจัดตรึงจิตใจ ถึงแม้ว่าผูกกายไม่ได้แต่ใจมันยังผูกได้สิ่งเหล่านี้ แม้แต่กายออกมาแล้วจิตใจก็ยังถูกผูกมัดเข้าไปบ่อยๆหมุนเวียนอยู่บ่อยๆ ปัญหาสิ่งเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องทำให้เป็นภพเป็นชาติเป็นชราพยาธิมรณะได้เพราะ สิ่งเหล่านี้เอง ที่สัตว์ทั้งหลายติดอยู่ ในกามภพก็ดีรูปภพก็ดีอรูปภพก็ดี เพราะอำนาจที่อุปทานที่ทั้งหลาย ในปัจจัยการที่ท่านพูดอุบัติอุปดานังอุปดานปัจจยาภโว ภพมีเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัย ชาติมีเพราะภพเป็นปัจจัยภโวภวะปัจจยาชาติ ชรา มรณะมีเพราะชาติเป็นปัจจัย มันเกิดตามลำดับกันอย่างนี้ เราทั้งหลายมาศึกษา ให้รู้ความจริงข้อนี้ เพราะเรายังไม่สามารถแก้ไขเรื่องอุปทาน ความยึด อุปทานนี้มาอะไรเป็นปัจจัย ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบ ตอนตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็มาค้นพบว่าตัณหา ตัณหานังตัณหานะอุปทาน ปัจจยา ตัณหามาจากเวทนา เวทนามาจาก ผัสสะ ความกระทบ ผัสสะมาจากอายตนะภายในอายตนะภายนอก เกิดขึ้นจากตา เป็นอายตนะภายใน รูปเป็นอายตนะภายนอก เมื่อไปจวกกันแล้ว เป็นผัสสะขึ้นมา กระทบเป็นผัสสะขึ้นมา เมื่อได้ผัสสะแล้ว เกิดสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง สิ่งที่สุขก็เกิดตัณหาอยากได้ สิ่งที่ทุกข์ก็เกิดความเดือดร้อนดิ้นรน เกิดโกรธไม่พอใจเกิดปฏิฆะขึ้นมา อรติขึ้นมาความไม่ยินดี ก็ล้วนแต่เป็นปัจจัยให้ดิ้นรนให้อยาก ทุกข์เกิดขึ้นก็อยากให้มันดับไป สุขเกิดขึ้นก็อยากได้ ในจิตใจของเรายังไม่มั่นคงเพราะผัสสะเพราะเวทนานี่เอง ตัณหาความอยากก็ได้โอกาส จากผัสสะเวทนานี่แหละ ปรุง อยากขึ้นมา ในวัตถุ กามมีรูปเป็นต้น มันก็เป็นปัจจัยเรื่อยไปจนเป็นภพเป็นชาติเป็นชราพยาธิมรณะ ทีนี้เรามาแก้ด้วยอริยมรรคประกอบไปด้วยองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา ที่เรารักษาปฏิบัติอยู่นี้เพื่อแก้นี่เอง เพื่อให้มารู้ผัสสะ มารู้อายตนะ รู้ผัสสะรู้เวทนา แต่อายตนะผัสสะเหล่านี้ มันก็กระทบกระเทือนอยู่เสมอ ข้อสำคัญเรื่องเวทนากับตัณหานี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความสุขและความทุกข์ที่เราเสวยอยู่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจึงมากำหนดจิตใจภาวนาเพื่อจะได้รู้เวทนา ได้กำหนดจิต เวลานั่ง ความสงบหรือไม่สงบความสบายหรือไม่สบายที่ผัสสะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ในปัจจุบันคือเวลานี้ ผัส สะและเวทนา ที่สัมผัสและ เกิดความรู้สึกได้เสวยทุกข์ ถ้าจิตใจคือองค์มรรคคือสติของเรา ความเพียรของเราความพยายามตลอดถึง สมาธิจิตของเราไม่มีกำลังพอ ก็ทำให้เกิด ตัณหาขึ้นมา ในจิตใจตัณหาไม่ใช่เป็นของหยาบมันละเอียดอารมณ์ของใจนั่นแหละ เกิดความอยากให้ทุกข์นั้นมันดับไป อยากสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่มีอยู่ที่เราไม่พอใจนี่มันดับไป จิตเมื่อเกิดความอยากแล้ว ความเศร้าหมองความเคลื่อนของจิต ที่จะเข้าสู่ ความละเอียดนั้นไม่มีมันสงบไม่ได้ จิตก็ความหยาบมันค้างอยู่ เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้มีสติระลึกว่า เวทนาสักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ในเวทนา สติปัฏฐานา ที่พระพุทธเจ้าให้เจริญสติเพราะฉะนั้นเราก็รู้เท่าในเรื่องเหล่านี้ ถึงแม้มันเกิดขึ้นเราสามารถจะสร้างสติสร้างจิตใจ คือ สมาธิจิต ให้เราได้ทำงาน คือภาวนาที่เรากำหนดอยู่ เราจะดูลมหายใจเข้าออก เราจะระลึกพุทโธเราก็ระลึกเฉยไปเฉยไป นี่ ในเวทนาเหล่านั้น เพราะเรารู้ว่าเวทนาก็มันมีอยู่อย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมา เราต้องการทำงานเพื่อให้จิตใจสงบ เพื่อจิตใจให้ถอดถอนไม่ให้ผัสสะนี้ เข้าไปกระทบจิตใจได้ให้มีก็มีอยู่ สักแต่ว่าเวทนาภายนอก เพราะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ภายนอก มันเป็นเจตสิกธรรมไม่ใช่ตัวจิตแท้เวทนา มันแต่มันเกิดกับจิต ผัสสะก็เป็นเวทนาเอาเป็นเจตสิกธรรมอันหนึ่ง เป็นสังขารที่ปรุงจิต เพราะฉะนั้นเรารู้เท่าสังขารในส่วน เวผัสสะและเวทนานั้นนั้น เรารักษาจิตจะให้มันก่อกวนจิตได้ พอจิตที่ไม่พ้นจากเวทนา ที่ส่วนที่ทุกข์ ที่หยาบ พ้นจากผัสสะที่หยาบ ถึงแม้ว่าจะไม่ ละไม่ได้ทั้งหมด จิตละเอียดไปแล้วยังมีเวทนาที่ละเอียดคือปิติสุขนี่ มันก็ยังมีผัสสะที่ให้เราได้รู้ได้เห็นก็ยังมีอยู่ เพราะผัสสะกับเวทนานี่มันเกิดได้ทุกอารมณ์ ในจิตของเรา แต่มันเมื่อจิตละเอียดผัสสะก็ละเอียด ผัสสะก็ให้เกิดความสุขเกิดประโยชน์แก่จิตใจเวทนาก็มีละเอียด แก่จิตใจของเรา เพราะเหตุนั้น ความรู้เท่าที่ว่า เมื่อเราภาวนาอยู่แล้วจึงแม้อารมณ์หยาบมีทุกข์ปวดขึ้นมาแล้วนี่ ผัสสะกับเวทนาหยาบ เมื่อถ้าจิตใจของเราพุทโธหรือดูลมหายใจละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้วเวทนาอันนั้นก็เปลี่ยนจากอันหยาบกลับมาเป็นสุข อันนี้เราสังเกตดูก็รู้ได้ในจิตใจของเรานี่ที่แรก เมื่อเรานั่งที่แรกมันก็กระวนกระวายหยาบอยู่ พอเรานั่งบริกรรมไปเฉยไปเฉยไปทุกอย่างมันค่อยละเอียดไปนี่ตรงนี้เนี่ยเราฉลาดในตรงนี้การภาวนา ความรู้สึกมันก็ค่อยละเอียดไปด้วย ถ้าไป สติของเราดีสมาธิของเราดีตั้งมั่น อยู่อย่างนั้นอารมณ์ที่มาก่อกวนจิตให้ หยาบไม่มี เพราะพุทโธก็ดีเป็นอารมณ์ที่ละเอียดอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ละเอียดอยู่แล้ว หรือลมหายใจเข้าออกที่เรากำหนดรู้มีสติก็เป็นของละเอียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรากำหนดไปกำหนดไปเฉยไปเฉยไปก็ เดี๋ยวมันเปลี่ยนให้เราเห็น ให้เราได้รู้ว่าโอ้คอยละเอียดสบายขึ้นมา เปลี่ยนจนถ้าจิตใจของเรา เฉยได้ ไม่หวั่นไหวตั้งมั่นอยู่ในการภาวนานั่นแหละ ไม่ต้องหาอะไรอีกไม่ต้องไปทำอะไรอีก ทำแต่งานเฉพาะไม่สนใจอย่างอื่น เมื่อละเอียดก็รู้ไปละเอียดตามลำดับ จนสุขเวทนาเกิดขึ้น มาทุกข์ก็ดับไป ทีนี้ก็เมื่อสุขเวทนาเกิดขึ้น ตัณหาส่วนละเอียดมันก็เกิดมาอีก ไม่ใช่ว่ามันหมด มันอยากให้สุขเหล่านั้นอยู่กับเราตลอดไป เพราะสุขและทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดเปลี่ยนแปลงได้ก็อยู่ในประเภทแห่งสังขารที่เรียกว่าไม่เที่ยงนี่ มันไม่พ้นความไม่เที่ยงอันนี้แต่เราก็อาศัยเพราะไม่เที่ยงนี่เองสติจึงต้องทำงานอยู่ตลอด ถึงมันเปลี่ยนก็สติเป็น กุศลเจตสิกที่จะทำจิตให้ฉลาด เพื่อให้เข้าสู่ความสงบละเอียดไปตามลำดับ สัมมาวายามะ ก็เป็นกุศลเจตสิกความเพียรชอบ ความชอบ เพราะเหตุนั้น ให้พยายาม สังเกตจิตใจของเรา ไม่ต้อง ด้วยความ ฉลาดในจิตใจ ให้จิตใจจะได้เข้าสู่ความละเอียดและความสงบ และความเบาสบาย ไม่ต้องไปหาอะไรมากเพราะการทำจิตใจให้สงบนั้นมีแต่ละอย่างเดียว ไม่ต้องอยากมารู้อยากเห็นอะไรไม่ต้องคาดคะเนเดาไปข้างหน้า หรือ คิดไปข้างหน้าไปตั้งความหมายไว้ข้างหน้าเอาเฉพาะปัจจุบัน รู้ปัจจุบันสุขทุกข์อย่างใดเราก็ ต้องตั้งมั่นในความเฉยไว้ก่อน อุเบกขาไว้ก่อนแล้วก็ทำงานของเราตลอดไปไม่ให้เผลอ เป็นงานของเรา นี่แหละผู้ที่ฝึกใหม่และจิตยังไม่ได้ฐานดี สำหรับผู้ที่จิตได้ฐานดีแล้วเคยสงบพอกำหนดไปได้สงบดีแล้ว ถ้าเราอยากพักอยู่นั้นก็พักอยู่ได้ ถ้าเราไม่อยากอยู่อยากจะเลื่อนฐานะจิตใจของเราต่อไปอีก เราก็ถอยจิตมา กำหนด กาย ในกาย อันนี้ไม่สงบเหมือนกับเราอยู่อย่างนั้น แต่ มันก็มีสมาธิมีจิตตั้ง ไม่ถอนหมดทีเดียว พอยกกายส่วนใดส่วนหนึ่ง เป็นต้นว่ามันไม่เที่ยง เราพิจารณา เป็น ทุกข์เพราะมีโรคมีหิวมีโหยมี เวทนาบางอยู่ในกายนี้ ที่เรา เห็นอยู่รู้อยู่เป็นอยู่ แล้วก็เป็นอนัตตา ถ้าเราอยากจะพิจารณาเป็นอนัตตาก็เราก็ยึดยกผม เป็นเราหรือเราเป็นผมเอ๊ะทำไมว่าเป็นเราเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย ผมก็ไม่ได้อยู่เป็นเราเลย จนพิจารณาจนจิตยอมรับความจริงมันเป็นของนอกไม่ใช่เรานั่น เห็นชัดอยู่เนี่ยแต่ละอย่างละอย่าง เล็บฟันหนังเนื้อ มา ดูแล้วทุกส่วนเอ๊ะเราตรงไหน ถ้าเราพิจารณาอันนี้จนเห็นชัดว่าไม่เป็น ไม่เป็นเราไม่มีเราอยู่ในสิ่งตรงนั้นเลย จิตมันก็ถอดถอนจากผัสสะที่มีอยู่ใน ประสาทที่มีอยู่ในกายเนี่ย ที่เราเคยยึดถือว่า อหังการมมังการทิฏฐิมานะที่เราเคยถือ เคยมาแต่ก่อนมันก็ถูกถอดถอนไปด้วย เพราะเราอยู่ในสิ่งเหล่านั้นไม่มีเลย เพราะฉะนั้นความแก่ก็ไม่ครอบงำจิตใจเราได้เพราะธาตุเหล่านั้นทรุดโทรม นี่อนิจจังก็ดีทุกขังก็ดี ก็มันมีอยู่ใน ระหว่างนามรูปที่มันผัสสะกันเท่านั้นเอง เวทนามันก็เป็นเจตสิก มันไม่ใช่จิต รูปมันก็เป็นรูปอยู่แล้ว เวทนาก็เป็นนาม นี่เท่ากับเรารู้ทั้งรูปรู้ทั้งนามว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจัง รู้ชัดเท่านี้ก็พอ ในจิตใจของเราสามารถสลดสังเวชสามารถที่จะถอดถอนสมุทัยที่เราเคย คือตัวตัณหาที่เราเคยหลงมาแต่ก่อนไม่ทราบว่าจะหลงอะไรดีอะไร เพราะจิตขณะนั้นมันสงบสุขวิเวกถึงไม่จำเป็นสิ่งเหล่านั้นมันก็สบายอยู่แล้วนี่ เราจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นทำไมให้มันทุกข์ขึ้นมาอีก จะกลับมายุ่งมันทำไมเนี่ยจิตก็เกิดความเบื่อหน่ายวิปปิดา นี่แหละทางลัดที่สุดปฏิบัติที่ตรงที่สุด เห็นได้ชัดที่สุดในจิตใจของเรา ให้ดูตรงนี้นะปฏิบัติ อย่าไปติดข้องในเรื่องอย่างโน้นอย่างนี้ แม้แต่เรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องเราเรื่องเขาก็อย่าไปติดขัดแยกมันไปเลย เรื่องแก่เรื่องหนุ่มเรื่องอะไรให้มันผ่านพ้นไปเลย อ่านั่นเป็นสัญ สัญญาที่จิตที่สมมติร้องเรียก ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามโลกสมมติร้องเรียกเพื่อให้รู้จักเท่านั้นเองอันนี้เป็นเปลือกแท้ๆไม่ใช่เป็นแก่นที่เราจะไปสนใจ ให้มันผ่านพ้นไปเลย